สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาแกะกล่องสุ่มน้องสองตัวที่มีความพิเศษคือตาเลื่อนได้ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ตาจะแบบว่าเลื่อนได้ โอเค มันจะน่ารักและพิเศษขนาดไหนนะคะ ก็จะขอมาแนะนำทีละตัว กล่องอาจจะปูปูปี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบขนส่งมาอย่างทุลักทุเลนะคะ น้องเดินทางมาไกลมากจากประเทศจีน โอเค ตัวแรกนี้นะคะ มีชื่อว่า tyke3 นะคะ เดินทางมาถึง V ที่ 3 แล้วนะจ๊ะสำหรับตัว tyke3 เนี่ย ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 สีกับ 1 Secret นะคะ นี่ตามนี้ น้องจะมี 2 รูปแบบนะคะ ก็จะมีเป็นตัวกระต่ายกับตัวหมีนะคะ ให้ได้ลุ้นนะว่าเราจะได้กระต่ายหรือได้หมีอะถ้าถามอะอยากได้กระต่ายอยู่แล้วนะคะ อยากได้ โอเค ถ้าเกิดว่าน้องหมีนะคะ จะมี 3 ตัว มี Little White Bear Little Brown Bear แล้วก็ Little Yellow Bear นะคะ น้องกระต่ายก็จะมี 3 ตัวเหมือนกัน มี Green Rabbit Red Rabbit แล้วก็ Pink Rabbit ส่วน Secret นะคะ จะเป็น Purple Rabbit อยากได้ Secret โอเค อยากได้สีม่วง น้องกระต่ายสีม่วงนะคะ ส่วนกล่องที่ 2 นี้นะคะ Mido นะคะ เป็น V2 นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค มีทั้งหมด 8 ตัวกับ 2 Secret อ๋อ 1 Secret ค่ะ 8 ตัวกับ 1 Secret นะคะ มีใส่ชุดสารพัดสัตว์เลยมากมายเลย โอเค นี่ค่ะ ก็จะตามนี้นะคะ เห็นไหม มีทั้งกระต่าย ทั้งแกะ ทั้งช้าง แพนด้า หมี โอ้ คือแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ทั้งสองตัวเนี้ย เราก็ต้องมาลุ้นตาน้องกันนะคะ เขาก็จะมีตาพิเศษด้วยนะ คือตาสองสี เรามาลุ้นกันเถอะ เริ่มจากตัวไหนก่อนดี เริ่มจาก tyke3 ก่อนละกันนะคะ กล่องคือแบบว่าบูบี้มากอะ สงสารน้องเดินทางมาไกลนะคะ tyke3 นี่ก็จะเป็นน้องหมีกับน้องกระต่าย อยากได้กระต่ายอะ ปึ๊บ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  โอเค ตันตะแดน ข้างในนะคะ นี่เป็นซองสีเหลืองๆแบบนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ฉีกเลย เอากรรไกรไว้ไหน เมื่อกี้เหมือนจะถือกรรไกรไว้แถวๆนี้ โอเคฉีกเลยแล้วกันนะคะ โอ้ยเห็นสีแล้วว่ะสีขาวจั๊วะ สีขาวจั๊วะเลย กลิ่น มีกลิ่นด้วยนะคะ โอ้ยสวยอยู่นะดูสิ อุ้ยน้องสวยเลยค่ะ สวยมาก นี่ อุ้ยน้องสวยนะ ว่าไม่ได้ อุ้ยได้น้องหมีนะคะ โอเค ลืมตา นี่นะคะเป็นตากลิ้งแบบนี้ตาขยับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ๋ออดได้ตาพิเศษเลยอ่ะ ดูการ์ด นี่ โอเค อ้าวแล้วไม่เห็นมีแว่นหัวใจเลย โอเค มาแกะกล่องที่2กันนะคะ เรายังไม่ได้ลุ้นตัวกันเลยเนาะ อยากได้ เหมือน secret มันจะเป็นแมวนะ ใช่ไหม เหมือน secret จะเป็นรูปแบบคล้ายๆแมวอะอยากได้แมวก็ได้ โอเค ปึ๊บ เจอแล้วนะคะกรรไกรอุ้ยถุงซองน่ารักมากเลยสีชมพู ตัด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  ลุ้นพร้อมกันนะคะ one two three สีชมพู น้องหมู ได้น้องหมูสีชมพูค่ะ แน่ๆนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ได้น้องหมูสีชมพู หน้าน้องน่ารักมากนะคะปากหวอๆแบบนี้นะ ตา อันนี้ตาเปลี่ยนได้ค่ะดูสิ อุ้ยอุ้ยตาสองสี นี่เนาะ ปึ๊บปึ๊บเอาหมุนอีกรอบหนึ่งปึ๊บ เอตาฟ้าเหมือนกันแล้ว ตาชมพูแล้ว อันนี้ตาเขียว ตาชมพู โอเค น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้คือกระเป๋าน้องเหรอคะคาดหัวใจเอาไว้ น่ารัก อุ้ยน้องน่ารักมากเลยค่ะ มีอันตะมุตะมิอ๋อโอเค ใครอยากได้น้องน่ารักน่ารักนะคะ ตากลิ้งกลิ้งได้นะ แบบสองตัวนี้ไปห้อยกระเป๋าหรือไปโชว์ที่บ้าน หรือ ไปแกะให้แบบว่าใจฟูเล่นนะคะ ก็ไปตามกันนะ หนู Mido V3 V2 กับ tyke3 นะคะ tyke3 V3 โอเค สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆด้วยนอนไม่ค่อยพอนะคะ อาจจะเบลอๆนิดนึง อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ขออภัยด้วยนะคะ โอเคสำหรับ EP หน้านะคะ จะแกะกล่องสุ่มอะไรให้ดู หรือจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาด EP ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดู บ๊ายบาย